สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูกากมันที่เราหมักยีสต์ไว้ ตอนนี้ก็ได้ประมาณสิบกว่าวัน เราก็ให้กินไปแล้วสาเหตุที่ให้กินไปแล้วคืออะไร และกลิ่นมันจะเป็นยังไงมันจะเหม็นเหมือนตอนที่เราหมักเปลือกมันล้างไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นะคะยังไม่ครบ ยี่สิบเอ็ด วันก็ได้ประมาณ สิบ สิบเอ็ด วัน
กินก่อนไม่มีอะไรให้กิน
ใบไอ้เปลือก เปลือกมันเปลือกล้างที่เราหมักนี่คือหมดแล้ว ก็เลยต้องให้กินก่อนนะคะ ให้กินกากมันกากมันที่เราหมัก ที่ยังไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด วัน ก่อนนะคะ ปรากฏว่ากลิ่น กลิ่นใช้ได้เลยค่ะ เป็นกลิ่นหอม กลิ่นหอมแล้วก็ไม่ขึ้นหืนเหมือนเหมือนคราวที่แล้วที่เราไม่ได้หมักที่เราไปตากแห้งแล้วก็ แล้วก็เอามาบรรจุถุง อันนั้นขึ้นหืน แต่อันนี้หอม
ขึ้นหืนแบบไหนหืนเหมือนคนไหม
หืนแบบหืน
หืนเหมือนคนไหม
<laughs> ไม่มาหืนไม่เหมือนคนแล้วค่ะก็หืน หืนแบบหืนนะแบบ บอกไม่ถูกแบบ กลิ่นเหมือนอาบกลิ่นอาบ
มันอับอับชื้นชื้น
อาบอาบชื้นชื้น
หอมนะกินหืนนึกว่า
แต่ตัวนี้ตัวนี้ที่เราใส่
หอมเหมือนขนมเลย
น้ำหมัก หอม
หอมเหมือนขนม
หอมเหมือน หอมเหมือนกลิ่นขนมปัง ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ ก็ลองทำดูได้นะคะ ไปดูคลิปก่อนที่ ที่เราทำให้ดูนะคะ ตัวนี้
วัวกินดีกว่าเปลือกมัน
วัว วัวกินวัวกินดีมากค่ะ
กินดีกว่าเปลือกมัน
แล้วกลิ่นหอม หอมติดจมูกเลยเนี่ย ไม่เหม็นด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาไปดูตอนที่วัวมันมันกินแล้วนะคะ นี่กำลังเอาไป ไปแล้วเดินไปก่อนแล้ว อันนี้ให้กินตอนประมาณได้สิบ สิบวันสิบวัน ให้ เอามาประมาณแปดร้อยกิโลก็บรรจุใส่ถุงขนาดใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ ได้ทั้งหมดเก้าถุงนะคะ ได้ทั้งหมดเก้าถุงถุงหนึ่งก็น่าจะประมาณเจ็ดสิบแปดสิบกิโลค่ะ ให้กินทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะคะ ก็ครึ่งหนึ่ง กระสอบหนึ่งก็กินได้สองวัน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งก็เลยต้องหาอะไรให้เสริมให้ให้เขากินไปให้เขากินไปก่อนค่ะ แล้วก็ไม่เหม็นเหมือน ไม่เหม็นเหมือนเปลือกมันล้างที่เราเอามาทำตอนนั้นนะคะ เดี๋ยวไปติดตามดูตอนที่วัวมันกินนะคะ นี่ค่ะ กากมัน กากมันหมักยีสต์ ตัวนี้หมดแล้วมาก่อนเพื่อน ตัวนี้ยังไง นี่ค่ะ ลูกวัวก็กินดีค่ะ ไม่มีอาการว่าไม่อยากกินเลย อร่อยอร่อยมาก